ยอยแมมแมม่ไงลูกแมแม่จิ๋แม่แมกเลยแมมไงย่อยสองนี่ล้วงแล้วแมกินดิกินขนแม่ลแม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 ่แม เก่งหน้าแดงตลกตัวตลกคือคนเดียวเลยเรวตัวตลกแล้วแม่มแหม่มแหมอย่างนี้แหม่มเบาๆแม่มแมมแหม่มค่อยๆแหม่มไม่ดุจังอะ โอ้ยโอ้ยเย็นจังเลยใครสวยยกมือขึ้นสวยยังไงโอโห้กินน้ำแข็งไม่สนใจแม่แมๆแหม,แมเอาอีกมะเอาไป,ไปน,น้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งอยู่ในมือเลียกเลียก <c oughs> แม่ๆเราด้วยเดี๋ยวเราินโชว์กินหล่อกินหล่อขอขอไงขอแม่ๆขอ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 ไปบายไปบายกล้องไงไปบายไปบายก่อนไปบายก่อนไปบายไยสวัสดีค่ะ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 ก่อน วัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปาก่อนสวัสดีค่ะกินน้ำแข็งอยู่ไม่เอาอะไรเลยอะอแล้ว,ลวสวัสดีค่ะ